สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ 2420 ดอกไม้รู้แจ้ง เหมือนกับว่าเธอได้รับของขวัญจากปริศนากล่องหนึ่งมา แต่เธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งมันมา หรือว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่กันแน่ ซึ่งหลังจากที่เปิดกล่องออกมานั้น เธอก็พบกับกล่องอีกใบ เธอเปิดมันชั้นแล้วชั้นเล่า แต่เธอก็ยังไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในนั้น มันไม่สำคัญว่าของขวัญที่อยู่ข้างในกล่องนั้นจะดีหรือไม่ดี แต่การเปิดกล่องของขวัญชั้นแล้วชั้นเล่านั้นทำให้คนเปิดรู้สึกหงุดหงิดใจ โชคดีที่คุณหญิงมิเรอร์เป็นคนที่มีความอดทนสูง ดังนั้นเธอจึงไม่รู้สึกรำคาญง่ายๆ เธอค่อยๆลอกจิตใจของหันเซินออกทีละชั้นทีละชั้น แต่หลังจากทำแบบนั้นอยู่สักพัก เธอก็ยังไม่พบสิ่งที่อยู่ภายในศูนย์กลางของมัน ข้าต้องการจะเห็นว่าจิตใจของเจ้ามีอะไรอยู่กันแน่ คุณหญิงมิเรอร์คิดด้วยความมุ่งมั่น เธอสงบจิตใจของตัวเอง และก็ประทับจิตใจของหันเซินอย่างเต็มน้ำหนัก พยายามที่จะเปิดมันออก ฤดูใบไม้ผลิทำลายกลีบของดอกไม้ ใจของหันเซินเป็นเหมือนกับศูนย์กลางของดอกไม้ที่ถูกบีบบังคับให้เปิดออก กลีบดอกไม้ร่วงหล่นกลีบแล้วกลีบเล่า และเมื่อตำแหน่งที่กลีบดอกไม้ถูกเปิดเผย เธอก็พบว่ามันว่างเปล่า มันเป็นแค่เปลือกไม่มีอะไรอยู่ภายใน คุณหญิงมิเรอร์รู้สึกค่อนข้างผิดหวัง จิตใจบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคนคนนั้น ความรู้สึกของพวกเขาที่มีต่อสิ่งต่างๆภายนอกจิตใจของหานเซินนั้น ดูแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ภายในนั้นว่างเปล่า ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่สามารถเป็นคนที่เข้มแข็งได้ คุณหญิงมิเรอร์ต้องการจะดึงจิตใจของเธอกลับ เนื่องจากเธอได้เห็นสิ่งที่ต้องการเห็นแล้ว แต่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เธอเปิดจิตใจของหานเซินด้วยการใช้กำลัง ปกติจิตใจนั้นจะแตกสลายด้วยการทำแบบนั้น และมันควรจะไม่มีร่องรอยของจิตใจหลงเหลืออยู่ แต่คุณหญิงมิเรอร์ยังคงสัมผัสได้ถึงจิตใจของหานเซิน นั่นเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง คุณหญิงมิเรอร์มองไปที่กลีบดอกไม้ที่ตกอยู่บนพื้น กลีบดอกไม้ทั้งหมดเป็นเหมือนกับคริสตัล พวกมันกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น แต่พวกมันไม่ได้รับความเสียหายอะไร ดวงตาของคุณหญิงมิเรอร์เบิกกว้าง เธอต้องการจะลอกกลีบทั้งหมดออกเพื่อดูสิ่งที่อยู่ข้างใน เธอไม่ได้สนใจจะดูที่ตัวกลีบที่ถูกลอกออกไปเลย เมื่อเธอส่งจิตใจของตัวเองเข้าไปในกลีบหนึ่ง จิตใจของหานเซินที่อยู่ภายในก็ซัดมาราวกับท้องทะเล มันกว้างใหญ่ราวกับผืนฟ้าและมหาสมุทร จิตใจนั้นลึกซะจนคุณหญิงมิเรอร์อาจจะตกอยู่ใต้ความละเอียดอ่อนของมัน คุณหญิงมิเรอร์ก้มตัวลงไปเก็บกลีบลงขึ้นมาอีกกลีบ จิตใจที่อยู่ภายนั้นเป็นเหมือนกับภูเขาที่ถล่มลงมา มันเป็นเหมือนกับเสายักษ์ที่ค้ำจุนท้องฟ้าเอาไว้ ถ้าเธอมีนวนิยายสักเล่ม ชายคนนั้นก็เป็นนวนิยายการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ทั้งเรื่อง ชายคนนี้สามารถนิยามตัวเองได้ว่าเป็นชายที่สูงอายุ ที่ใกล้จะถึงวันตาย หรือนักรบที่พาตัวเองเข้าไปในการต่อสู้ที่ดุเดือดเมื่อยามที่เขายังเป็นคนหนุ่ม ผู้คนนั้นสนใจแค่ผลลัพธ์ชัยชนะและความพ่ายแพ้ เป็นตัวกำหนดทุกอย่าง และผู้คนก็แทบไม่สนใจอะไรอย่างอื่นอีกต่อไป เหตุการณ์ที่นำไปสู่ผลลัพธ์นั้นๆ ผู้คนมักจะมองข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากและสิ้นหวังที่ต้องเผชิญ ทุกคนเคยประสบกับความล้มเหลว แต่ผู้คนที่อดทนและกล้าหาญจะลุกกลับขึ้นมาไม่ว่าพวกเขาจะล้มเหลวสักกี่ครั้ง ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบใด หรือมีอะไรเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือความปรารถนาในหัวใจของพวกเขา พวกเขาต้องการชัยชนะและมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเหนือสิ่งอื่นใด จิตใจของหานเซินไม่มีศูนย์กลางอยู่นั้น เพราะจิตใจของเขาไม่มีปลายทาง ความทะเยอทะยานของเขาขยายออกไปเรื่อยๆ เหนืออวกาศและกาลเวลา มันขยายไปข้างหน้าจนกระทั่งเวลาตาย หานเซินไม่ต้องการจะปีนภูเขาที่สูงใหญ่ ต้องการจะไปให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ความทะเยอทะยานของเขาไม่มีที่สิ้นสุด คุณหญิงมิเรอร์ไม่เห็นศูนย์กลางของจิตใจของหานเซิน แต่ทุกกลีบคือประสบการณ์ของหานเซิน มันมีทั้งความโกรธ สุข ความเศร้า ความอดทน ความเกลียด ความรู้สึกของท้องฟ้า ท้องทะเล ผืนดิน บางทีจิตใจเดียวที่หานเซินอาจจะไม่ได้เหนือกว่าของคุณหญิงมิเรอร์ แต่ด้วยการสังเกตกลีบของจิตใจทั้งหมด และความเข้าใจพวกมัน คุณหญิงมิเรอร์ก็อดรู้สึกไม่ได้ที่จะรู้สึกยำเกรง ทันใดนั้นคุณหญิงมิเรอร์ก็เงยหัวขึ้นมา เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกกักขังอยู่ในจิตใจของหานเซิน ความรู้สึกของเธอกำลังส่งผลต่ออารมณ์ เราไม่อาจจะอยู่ในสถานที่ที่รบกวนจิตใจของเราได้ คุณหญิงมิเรอร์พูด เธอเรียกจิตแห่งฝนและฤดูใบไม้ผลิออกมา เพื่อที่จะทำลายกลีบดอกไม้และจิตใจของหานเซินที่แฝงอยู่ภายใน เธอต้องการให้จิตใจของตัวเอง เธอไม่ต้องการให้จิตใจของตัวเองได้รับผลกระทบ กลีบดอกไม้นับหมื่นถูกทำลายโดยจิตใจของเธอ แต่ไม่นานคุณหญิงมิเรอร์ก็พบว่าเมื่อกลีบดอกไม้ถูกทำลายไปแล้ว พวกมันก็ร่วงหล่นลงไปบนพื้นและเกิดเป็นดอกไม้ดอกใหม่ขึ้นมา ไม่สำคัญว่าคุณหญิงมิเรอร์จะพยายามทำลายไปมากมายเท่าใด แต่มันก็มีดอกไม้งอกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เธอไม่สามารถทำลายพวกมันได้ และพวกมันก็ยิ่งแพร่กระจายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คุณหญิงมิเรอร์ไม่สามารถสงบจิตใจของตัวเองได้ การทำลายจิตใจของหานเซินอย่างสมบูรณ์นั้นเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเธอ เธอเป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้า จิตใจของเธอเป็นหนึ่งในสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าเอ็กตีมคิง แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่สามารถทำลายจิตใจของหานเซินที่เป็นแค่ระดับราชันคนหนึ่งได้ เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น นี่จิตใจของเขาแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นเชียวหรือ คุณหญิงมิเรอร์คิด คุณหญิงมิเรอร์ก้าวถอยหลังออกไป เธอยกแหวน Mirror Spirit Eye ออกจากกัน และมองตรงไปที่หานเซิน คุณหญิงค้นพบว่าจิตใจของเธอละลายอย่างรวดเร็วในร่างกายของหานเซิน และไม่กี่วินาทีต่อมามันก็หายไปจนหมดสิ้น แม้คุณหญิงมิเรอร์ก็ไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้อีก ขอบคุณท่านหญิง ฮันเซนลืมตาขึ้นมาและโค้งคำนับคุณหญิงมิเรอร์ จิตฤดูฝนใบไม้ผลิ ของคุณหญิงมิเรอร์ช่วยให้ฮันเซนเรียนรู้อะไรได้มากมาย คุณหญิงมิเรอร์มองไปที่ฮันเซนหลังจากนั้นเธอก็จากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ เมื่อคุณหญิงมิเรอร์กลับไปถึงห้อง เธอก็พยายามใช้วิธีต่างๆ เพื่อจะลบอิทธิพลของจิตใจของฮันเซนออกไป แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามสักแค่ไหน เธอก็ไม่สามารถทำมันได้ มันทำให้คุณหญิงมิเรอร์รำคาญเป็นอย่างมาก นี่จิตใจของเราสู้กับราชันคนหนึ่งไม่ได้เชียวเหรอ คุณหญิงมิเรอร์เริ่มกัดริมฝีปาก และพยายามใช้จิตใจของเธอลบล้างดอกไม้ที่เป็นตัวแทนจิตใจของฮันเซนออกไป แต่ความพยายามของเธอนั้นล้มเหลว ดอกไม้เหล่านั้นฝังรากลึกลงไปในจิตใจของเธอ ไม่ว่าเธอพยายามจะทำลายพวกมันยังไง พวกมันก็สามารถงอกออกมาใหม่ได้เรื่อยๆ คนของคุณหญิงมิเรอร์อยู่ที่ทำงานทุ่งหินเป็นเวลา5วัน หลังจากนั้นก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้ง คนงานขุดก้อนหินประหลาดก้อนหนึ่งที่มีอักษรสลักอยู่ขึ้นมาได้ มาควิส2คนที่ขุดหินขึ้นมาอ่านอักษรเหล่านั้น จู่ๆพวกเขาก็กลายเป็นระดับดยุค คุณหญิงมิเรอร์ออกไปที่ทุ่งหินพร้อมกับเรดคลาวและนำหินกลับมาที่ค่ายหลังจากตรวจสอบก้อนหินอยู่2วัน เรดคลาวที่เป็นระดับเทพเจ้าก็ถูกลดระดับลงมาเป็นราชันในชั่วข้ามคืน ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ